เส้นทางวิ่งนะครับ
เป็นการปล่อยตัว
ไปหน้าโรงพัก
เป็นการปล่อยตัวนักกีฬาวิ่ง
ตรงไปนะครับจะมีรถนำขบวนอยู่
มินิมาราธอนก่อนนะครับ
แล้วเลี้ยวซ้ายข้ามถนนไปม.กาฬสินธุ์
สิบกิโลเมตรก็เช็คอินและพร้อมที่จะปล่อยตัวนะครับ
แต่ไม่ถึงนะครับไม่ต้องไปเรียนอีกเพราะเราเรียนจบแล้ว
เช้านี้ที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นเป็นการวิ่งส่งน้องเรียน
ไป ชิดซ้าย
ออนซอนเฮือนนามนลอดซุ้มสวรรค์
จะมีจุดให้น้ำทุกหนึ่งกิโลเมตรครับ
นะครับ ที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เพราะฉะนั้นนักวิ่งไม่ได้ไม่ต้องไปรับทุกจุดนะครับเพราะท่านเข้าเส้นชัยท่านจะท้องป่อง
พร้อมตัวที่จะปล่อยระยะสิบกิโลเมตรแล้วนะครับ
เหมือนคนท้องห้าเดือน ครับผม มินิเข้าพรมสีเขียวมินิเข้าพรมขวาสุดนะครับมินิเข้าพรมสีเขียว พรมสีเขียวตอนเข้านะครับตอนเข้า ออกไปแล้วขากลับไม่ต้องเข้าหน้าโรงพักนะครับอ้อมมาที่หน้าอำเภอถนนใหญ่นะครับแล้วก็มาอ้อมลอดซุ้มเข้า ฟินิชที่นี่นะครับ
ทางออกทางเข้าคนละทางนะครับ
กลัวกลัวจะวิ่งเข้าผิดทาง
ครับแจ้งประชาสัมพันธ์นักวิ่งนะครับบริเวณหน้าสถานีตำรวจนะครับจะมีทาง
ต่างระดับ
ต่างระดับที่เยอะพอสมควรนะครับขอให้ท่านใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับมีลูกมีทางต่างระดับ
ถ่ายรูปก่อน
อยู่ สองสาม จุดนะครับ
เพรสเซอร์เพรสเซอร์เดินถ่ายรูปท่านอำเภอ ครับผมไปยืน
ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมท่านรองด้วยครับผม อ๋อท่านรองผู้ว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ขากลับเราจะผ่านผ่านหน้าอำเภอนะครับเราจะเลี้ยวขวาผ่านหน้าอำเภอแล้วเข้า
เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เพรสเซอร์นั่งยองๆ
เข้าทางสำนักงานสาธารณสุขนะครับ เราจะ ตรงบริเวณหน้าอำเภอเราจะไม่ไม่ไม่ใช้เส้นเดิมนะครับขาออกเราผ่านหน้าสถานีตำรวจ
ของเรานะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานนะครับท่าน
แต่ว่า ขาเข้านะครับขาเข้าเส้นชัยเราจะผ่าน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ท่าน
วิ่งต้องวิ่งผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอก่อนนะครับแล้วเข้า
ปานนารองนะครับเป็นประธานในพิธีเปิดวิ่งการกุศลนะครับสำหรับ
ประตูทาง อีกทางหนึ่งนะครับ
วิ่ง ส่งน้องเรียนออนซอนเฮือนนามนลอดซุ้มสวรรค์นะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับปีนี้
สิบกิโลเมตรครับชิดขวาเข้าพรมเขียวนะครับสิบกิโลเมตรชิด
ภาพชีวิตของชาวอำเภอนามนของเรานะครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับอีกสามนาที อีกสามนาทีเชิญครับ ท่านรองผู้ว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านอำเภอ นามนเรียนเชิญที่ แท่นปล่อยตัวพร้อมกดแตรนะครับ
พร้อมที่จะปล่อยตัวระยะสิบกิโลเมตรนะครับเช้านี้ที่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับปล่อยที่ห้าสิบห้านะครับ
เราจะปล่อยตีห้าห้าสิบห้า นะครับ
ให้ทุกท่านนะเป็นเกียรติเข้า
เส้นทางวิ่งทางตรงตลอดนะครับ
ก็จะเหลือในส่วนของ
ห้ามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายกเว้นตอนออก
ฟันรันนะครับห้ากิโลเมตร
กลัวนักวิ่งจะหลับใน
นักวิ่งสิบกิโลเมตรมีท่านใดยังไม่เช็คอินไหมครับ ชูมือด้วยครับท่านใดยังไม่เช็คอินครับ
ทุกรุ่นเลย
แจ้งด้วยนะครับ สิบกิโลเมตร
อีกสองนาที
ช่วงอายุนะครับ นี้มาราธอนนะครับก็จะมีอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับเราก็จะมีรางวัล
ท่านใดที่ยังไม่เช็คอินแจ้งด้วยนะครับยกมือด้วย
ปีถึงชั้นสามนะครับรุ่น ยี่สิบ ปีถึง ยี่สิบห้าปีนะครับแล้วก็
รุ่นแรกที่เราปล่อยคือรุ่นไม่ได้มาราธอนรุ่นหน่วยกล้าตาย
สามสิบถึงสิบเก้า ปีนะครับ
ที่
อายุไม่จำกัด
อำเภอกุฉินารายณ์
แปดสิบ เก้าสิบ ก็มาวิ่งนะครับส่งน้องเรียนมาวิ่งการกุศล
อีกหนึ่งนาที
ชาวอำเภอนามนของเราได้นะครับ
มีน้ำทุกหนึ่งกิโลเมตรนะครับท่านไม่ต้องห่วง
ความดัน ห้ากิโลเมตรนะคะก็จะมีรางวัลนะคะ
รับได้ตลอด
ทุกกลุ่มอายุเช่นกันนะคะก็จะมีตั้งแต่อายุไม่เกิน
ครับ
สิบห้า ปีนะคะ
สามสิบวินาที
อายุ เก้า ปี อายุยี่สิบถึงยี่สิบเก้า
เราจะนับถอยหลังพร้อมกัน
ปีอายุ สามสิบถึง สามสิบเก้า ปี สี่สิบถึง สี่สิบเก้า ปี ห้าสิบถึง ห้าสิบเก้า ปี และ หกสิบปีขึ้นไป
ห้า สี่
เรามีรางวัลให้สำหรับทุกท่าน
สามสองหนึ่ง
ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับ วิ่งส่งน้องเรียนออนซอนเฮือนนามนลอดซุ้มสวรรค์ครั้งที่สาม
ไปแล้วครับ
Pacer ห้าสิบนาทีหกสิบนาทีเจ็ดสิบนาทีตามตูดไป
ไปด้วยนะครับผม
หมู่บ้านดงสว่าง
พร้อมด้วย sweeper
ก็ปรับตัวรับสายรัดข้อมือแล้วเรา
ผมก็จะตามไม่ได้คนนะครับสิบกิโลเมตร
ครับขอเรียนเชิญนักวิ่งห้ากิโลทำพิธีเปิดที่
สิบกิโลเมตรนะครับปล่อยตัวแล้วนะครับออกมา ที่ถนนแล้วนะครับ เราวิ่งตรงไปทางนี้นะครับสิบกิโลเมตร ไป เช้านี้ที่อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวิ่งการกุศล ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ไป ที่เดินวิ่งแข็งแกร่งมากนะครับ <coughs> โอ้เป็น เป็นจากกีฬา ผู้สูงอายุสกลนครนะครับคุณพี่ โอ้โหเก่งมากเลยพี่ครับผม จากสกลนครนะครับ โอ้โหเยี่ยมมากเลยผม
สกลนครค่ะ
ครับผม มาหลายคนบ่ครับสกลนคร
มาสองแม่ลูกค่ะ
สองไม่รู้โอ
ลัค้ณะอื่นไม่รู้มาเยอะอยู่ค่ะ
โอ้ครับผม โทษครับ
นั่นแหละตอนสรุปงานจะเจอหน้ากัน
ครับผมคุณครับ ไปเรื่อยครับผมโอ้
มา ไปเรียนหนังสือแล้วตั้งรกราก
ครับผม อืม อ
อืยู่บ้านน้ำมนต์ค่ะปห้าปหกปเจ็ด
ม อืม เป็นคนร้อยเอ็ดนะครับบ้านหนองแวงควง
หนองแวงควง
บ้านเดียวกันกับผมนี่แหละ
ดี
ผมหนองพอก <laughs> จังหวัดเดียวกัน
ได้ไปอยู่มา
เพิ่น เพิ่นไปอยู่สกลนคร
พ่อเพิ่นไปสอนอยู่หันกับเป็นผู้ใหญ่
อ๋อ
นายเลื่อนปัญญา
ครับผม
ยังจำได้เรื่องสร้างวัด
ครับผม
สร้างวัดบ้านทำนาดี
ครับ
ไอ้บ้านบ้านหนองแมงพ่วงกันไหม
ควง
งานปิดวัด
เพื่อนนะเพื่อนรุ่นเดียวกันนะครับ หกสิบแปดปีเหมือนกันกับผมเลย วิ่ง
ขึ้นหกสิบแปดได้
ผมหกสิบแปด
หกเจ็ดเต็ม เจ้าต้องเป็น
อายุ
มาเลย
อ่า
มาเลย มาเลยนะ
ที่เราสูงอายุ อุดร
อืมอุดรบ่ได้ไป ไปแต่
แล้วบัดนี้มันเขาเอิ้นผู้หญิง นักวิ่งหญิงเงิน หกสิบ
เออ
ถึงหกสิบห้าใช่ไหมครับ
เออ
ลงสนามใช่ไหม
อืม
ปรากฏว่าเอ้า มันแมนหกสิบอยู่ตีหมู่เจ้า บางหนามันมัธยมเด้ไหม
เออ
แต่งตัวเป็นนักเรียนมัธยม
เออ
หกสิบได้จังไดหมู่เจ้าตัวข่อยดิ มันหัวขวนกันอยู่
อันนี้ก็ เอฟ ซี
กลับตัวแล้วหนึ่งคนนะครับมินิ มินิกลับตัวมาแล้วครับคนที่สองนะครับมินิ กลับตัวมาแล้วครับ ผมก็จะวิ่งไล่หลัง กลุ่ม ไปเรื่อยๆก็จะสวนทางกับมินิคนที่สอง อันนี้คนที่สามนะครับ มินิคนที่สามครับผม เก่งมาก ขอบคุณจุดให้น้ำนะครับ น้ำจริงๆเลยครับน้ำขอบคุณ ครับผมขอบคุณครับ มินิกลับตัวมาแล้วครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขอบคุณครับผม มินิกลับตัวมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับผม มินิครับมินิกลับตัวมาแล้วครับ เยี่ยมครับเยี่ยม เยี่ยมครับเยี่ยม มินิครับมินิหญิงโอ้ มินิหญิงแรก เยี่ยมครับเยี่ยมครับผม โอเคครับผมเก่งมากครับมินิกลับตัวมาแล้ว มินิมินิกลับตัวมาแล้วโอ้ เก่งๆทั้งนั้นเลย เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเลยตอนนี้ครับ
ครับผม
กลับตัวมาแล้วครับมินิครับ ครับผมขอบคุณครับ เก่งจังเลยท่านน้อยๆเนาะ เนี่ย เห็นนะครับตัวเล็กๆครับนี่ ไปเลยมาครับ นี่ครับเก่งเล็กตัวเล็กนะครับ อือ คุณครับไป ไปไป ครับผมครับผม เก่งมากครับผม โอ้เยี่ยมครับเยี่ยม ครับผมคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม เจอกันครับ มาแล้วครับ มินิกลับตัวมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะวิ่งสวนทาง กับมินิกลับตัว คุณครับผม ครับ ขอบคุณครับ เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับผม Number one ครับ ขอบคุณครับผม ตามมา มินิหญิงนะครับ มินิหญิง โอ้หญิงเก่งทั้งนั้นเลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ตามมาโดยเพจนะครับ เพจเธอ เพจหกสิบนะครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ครับผม ครับผมครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้เดินด้วยเดินด้วยโอ้โห เดินเร็วเดินเร็ว สุดยอดเลย นี่เดินเร็วชอบเลย นี่ครับนักนักเดินเร็วนะครับ จากครับผม สุดยอดครับ ครับผมสวัสดีครับ ตรงนี้
ถ้ามันพังอ่ะ
ครับ นี่ตาเข้าบ่ โอ้ตาบ่สวัสดี เจ้าเขาครับครับผม ขอบคุณจุดบริการนะครับและน้ำไหลหลี ขอบคุณครับ ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยขอบคุณครับผมไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยครับผมเก่งมากครับผม ถึงจุดกลับตัวห้ากิโลแล้วนะครับ จะตามไปครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปครับไปด้วยกันครับข้างหน้านี้โอเคครับผมไป มินิตามหลังมานะครับที่นี่ นี่ขายังไม่กลับตัวนะครับ ผมกลับตัวมาแล้ว ก็จะแล่นส่วนทางครับ พูดถึงมานะคนมาเนี่ย นะนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับผม
ครับแล้ว
ครับผมผมนั่งขาครับผม นิดนึงนิดนึงครับผม นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวกับตัวแล้ว โอเคครับ แล้วลาไปบอลระบือ สู้ๆครับผมสู้ๆครับ มาทำกันสุดท้าย
สู้ๆเขาวิ่งตามไม่ทันเลย สุดยอด
อ่าครับผม เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม มาแล้วมาแล้ว โอเค สวัสดีครับ ครับ
กิโลที่ห้าจุดห้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ สู้ๆแดดแดดครับผม อู้อู้ครับผม สู้ๆครับผม สู้ๆครับผมสู้ๆครับไอ้หนูเล็กก็ตัวเล็ก ครับผมสู้ๆครับ คนเก่งนะครับ ขอบคุณสวัสดีเปิดนะครับเด้อ ขอบคุณครับผมโอ้โหสุดยอด ครับผม ไปเลยครับ เอาไปไหนบ้าน
มาจากหาโลครับ
อ๋อ
ไปตอนสิบโลครับ
อ๋อครับผม